อย่าตกใจ อืม Hi Hi ทุกคน อะไร Yellow อะ Yellow คือสีชมพูเหรอ Hi Hi ไอตาไหนชมพูไม่เห็นหนอว่าไหนชมพูโอ้โห คือ ในไลน์นี้ไม่มีสีชมพูนะคะ ถามบอกเลย เสื้อตัวนี้เป็นแบบเสื้อที่ค่อนข้างใส่บ่อยในชีวิตอะเอาจริงๆ ทุกคนมีปะเสื้อแบบสักตัวที่เราแบบ มันไม่ได้สวยหรอก <laughs> เฮ้ยมันก็สวยคือมันเป็นไม่รู้มันสวยหรือเปล่าแต่คือมันเป็นตัวที่เราใส่แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เออมันใช่อะไรเงี้ย Pink Panther สีเสื้อเด่นมาก Mango เคลือบถังหูรูสวัสดีค่ะพี่ Runma อยากเห็นใส่ชุดนักเรียนมปลายไปงานวันเด็กเสาร์นี้ คือบอกเลยว่าชุดที่ผมจะได้ใส่นั้นผมได้เห็นเรียบร้อยแล้ว และ จากอนุบาลมปลายมต้นหรือว่าอะไรก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นมไหน มมาหรือเปล่ามันจะเป็นมมาเปล่า ทำยังไงดีอะคือหนูกินน้ำเต้าหู้แต่ว่าแบบเม็ดแมงลักมันไปข้างใต้หมดเลยอะ ดีครับดีค่ะ สวัสดีแปลกไหม แปลกใหม่อะไรอะชุดเหรอ สวัสดีครับ Runma สาวหวานอุ้ยตาย อืม แป๊บนึงนะเดี๋ยวอ่านเดี๋ยวตอบเมนต์เดี๋ยวมีคนเมนต์มาว่า Runma ทำคลิปเกี่ยวกับ Squid Game หน่อยสิพี่พี่แบบ พี่เป็นพี่เป็นขวัญปะเนี่ยคือวันนี้หนูเพิ่งให้ขวัญถ่ายคลิปเกี่ยวกับ Squid Game ไปใน TikTok แต่ว่ายังไม่ได้ลงเดี๋ยวขอ ให้ทุกอย่างมันลงล็อกก่อนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวลงให้ดูโอเคปะ โอเคปะน่าจะพรุ่งนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้ดูใน TikTok เกี่ยวกับ Squid Game ทุกคนรอดู นี่มันแก้ว Pop Up Live ในตำนานนี่ครับห้องพี่มีเหลือนึงโอ้ยแสดงว่ามาบ่อยใช่แล้วอันนี้คือแม่หนูให้มาแหละ คือวันนี้แบบ ฉันรอแฟนชานอยู่ อุ้ยบอกเลยว่าแฟนชานนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะคะ เดี๋ยวรอก่อนวันน่าจะวันอันนี้บอกอุ้ยแอบบอกงานลับนะเนี่ยแฟนชาน คือหลังจากที่พวกเรานะคะได้รับเสียงต่อเลี้ยงลอกเสียงเอ้ยเสียงร้องเรียกมาเยอะนะคะ ว่าอยากได้แฟนชานของเพลง Generation Change พวกเราก็เลยแล้วเรื่องนี้ไปถึงอะไรไปถึงหู Official เออเรื่องนี้ไปถึงหู Official นะคะจากเสียงเรียกร้องของทุกคนนี่แหละงั้นก็เลยรอติดตามเลยในช่อง Official TikTok สวัสดีครับเนียนเนียนอุ้ยชอบเนียนเนียนเหรอใครตะโกนนิ่งไว้ <laughs> อยากพูดมากให้ดูเซิร์ฟๆได้ปะ แต่ว่าอันนี้เป็นอันที่แบบยังไม่ลงเพราะแบบมันยังไม่ตึงไง โอ้ยทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวสี่ทุ่มนี้หนูมีเล่นเกมกับพี่นีน่าในช่องแคทเกมหนูมาไลฟ์แค่ประมาณแบบว่าเกือบเกือบยี่สิบนาทีนะในเกมในเกมเราชื่ออะไรนะพี่นีน่าค่ะ เดี๋ยวขอตอบพี่นีน่าก่อนนะไฮไฮลูกเขยสวัสดีครับเฮ้ยมีเรื่องจะมาเมาโคตรฮาแบบโคตรฮาทุกคนเดี๋ยว ชื่อบอกชื่อเกมขับพี่เขาก่อนนะ รู้สึกว่ามาเฮ้ยรักทุกคนมากค่ะคือวันนี้หนูก็แบบได้ไป สนทนาธรรมกับคนคนหนึ่งมาอะไรอย่างงี้กับ เรื่องชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้แหละแล้วก็รู้สึกว่า คือมาบอกเลยละกันคือเมื่อก่อนหนูอาจจะแบบไม่ได้เมื่อก่อนหรอกคือนิสัยส่วนตัวอะไรเงี้ยคือก็เป็นคนแบบ <coughs> ไม่ค่อยกล้าคือดูเป็นคนพูดเยอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าคือนิสัยส่วนตัวคือค่อนข้างจะเป็นคนที่กังวลกับการแสดงออกแบบไม่ได้การแสดงออกนะแต่หมายถึงว่าคำพูดหรือว่าการจะพูดสิ่งที่เราแบบ คิดที่เราต้องการหรือว่าที่เราอะไรเงี้ยหนูจะไม่ค่อยกล้าพูดไม่ใช่นิสัยที่แบบว่าเป็นคนพูดอะไรอย่างนั้นออกมาด้วยอ่ะเออแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่ กลัวยังไงอะ กลัวว่าคนอื่นเขาจะแบบตีความคำพูดเราแบบไหนกลัวว่าแบบเขาจะคิดยังไงกับเราหรือว่าอะไรเงี้ยเออคือจะค่อนข้างเป็นคนแบบนั้นใช่ปะแต่ว่าก็ คือ <coughs> มาอยู่ที่นี่ใช่ไหมบางทีเราก็ต้อง พูดออกไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อืมก็เลยคิดว่าหลังจากนี้จะแบบ จะไม่พูดรวมๆเลยเอ้ยไม่ไม่พูดรวมๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่พูดรวมๆจะพูดรวมๆน้อยลงอะไรเงี้ยเหมือนเมื่อก่อนคือจะจะกลัวมากกับคำพูดตัวเองจริงๆนะแบบว่าอย่างเช่นหนูจะเวลาพูดถึงแฟนคลับอะไรเงี้ยหนูจะเป็นคนพูดแบบ ส่วนใหญ่อะหนูจะพูดว่าทุกคนแบบไม่กล้าพูดว่าแฟนคลับตัวไม่กล้าพูดคำว่าแฟนคลับตัวเองด้วยซ้ำอะเพราะว่าหนูจะกลัวว่าแล้วคนที่เขาไม่ได้เป็นแฟนคลับเราอะไรเงี้ยถ้าเขาได้ฟังอะเขาจะรู้สึกยังไงวะ อะไรเงี้ยเข้าใจปะเวลาขอบคุณก็จะขอบคุณทุกๆคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าตอนแรกอะก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าเราเรา อยู่แบบ หรือเราควรแบบพูดกล้าพูดมากขึ้นในสิ่งที่เจาะจงหรือว่าไม่ได้เจาะจงขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าเออควรกล้าพูดในสิ่งแบบที่ตัวเอง อยากจะพูดมากขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมนี่อุตส่าห์ไม่กล้าแสดงออกนะจริงๆทำอะไรก็ได้แต่อย่าเป็นความเป็นตัวเองแล้วกันได้ก็แบบก็เป็นตัวเองนั่นแหละแต่ว่าเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ ยังไงอะ ที่เรา แบบ มั่นใจมากขึ้นหรือว่าที่เราไม่คิดมากน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็รู้สึกว่าการคิดมากมันก็เป็นหนึ่งในการเป็นตัวเองเหมือนกัน <laughs> หรอมั้ง อ๋อแบบจะแบบเรื่องตลกที่จะมาพูดเออแล้วพูดเรื่องจริงจังไปแล้วเออวันนี้ไปสนทนาธรรมกับคนหนึ่งไม่ใช่ก็รู้สึกว่าเออตัวเองได้อะไรเยอะมากจากจากเขาอะไรเงี้ย ก็รู้สึกเอาไว้พูดในช่วงที่เป็นส่วนตัวก็ได้ใช่ขนาดไม่พี่ขนาดช่วงที่เป็นส่วนตัวในไลฟ์หรือว่าอะไรเงี้ยหนูยังแบบไม่ค่อยกล้าพูดเลยเออ นั่นแหละ ที่เลยนะกับพี่มุกเขาเจอกันแล้วนะใช่ที่เรื่องตลกของวันนี้ตลกที่สุดในโลกก็คือเรื่องนี้แหละคือวันนี้เอางี้อะ เออเดี๋ยวเล่าตีตั้งแต่เนื้อเรื่องก่อนละกันอะคือ <coughs> ตอนที่หนูอยู่วงเก่าใช่ปะ ก็มีหนูอยู่กับพี่ม่านมุกเออหนูแบบอยู่ในวงเดียวกับพี่ม่านมุกอะไรอย่างนี้แล้วก็มันก็จะมีเรือนึง <laughs> ที่ชื่อว่ามามุกเออก็เป็นหนูกับพี่มุกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าเออสนุกสนุกแล้วพอมาที่นี่อีกเออก็มีแบบว่าเรียนน่ารักน่ารักกับ น่ารักน่ารักใช่ไหมรันลิก็ไม่ได้อะไรอ่ะก็แยกย้ายกันไปปุ๊บวันนี้พี่แบบเดือนนี้พี่ลีนากลับไทยมาแล้วพี่ลีนากับพี่มันมุกไปเดินสายด้วยกันหนูแบบ what the แบบหนูแบบงงมากไม่ได้งงหรอกทำไมถึงเขาก็รู้จักกันอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนหนูด้วยซ้ำใช่ปะแต่หมายถึงว่าแบบ เออเขาอยู่ด้วยกันเห็นเขาแบบอยู่ด้วยกันก็ตลกดีแล้วมีแฟนคลับแท็กมาว่าวันนี้เกิดแล้วมุกมุกลิหนูก็แบบโอ้โหจากมามุกสู่ลันลิและตอนนี้นะคะก็กลายเป็นมุกลิแล้วคือมันแบบโอ้ my god มากจักรวาลนี้มันช่าง มันช่างโหดร้ายกับผมเหลือเกิน <laughs> เรือชนกันเธอมีเดี๋ยวคู่โตๆนะ <laughs> ใช่เรื่องนี้ก็ตลกเหมือนกันว่าทำไมแบบเราไปอยู่ตรงไหนเราแบบเฮ้ยเราแบบมีแต่รุ่นพี่อะไปไหนก็ ตลกดีนั่นแหละแต่น่ารักดีแล้วหนูก็เลย reply อ่ะอ๋อตอนวันนี้หนูมีไลฟ์ ที เอ ที ใช่ไหม หนูมีไลฟ์ ที เอ ที แล้วเหมือนพี่พี่ลีนาก็เข้ามาดูแล้วพิมพ์ว่าลีนามาอะไรอะไรสักอะไรสักอย่างแล้วพี่ลีนาก็เข้ามาดู ที เอ ที ไลฟ์อยู่นะแล้วเสร็จแล้วก็ พี่ลีนามาดู ที เอ ที ก็ไม่ได้อะไรทุกคนก็หนูก็ตกใจว่าพี่เขามาดูได้ไงนู่นนี่นั่นใช่ปะแล้วพอหนูไลฟ์เสร็จหนูเห็นพี่มุกทักหนูมาว่า พี่เห็นพี่มุกทักแคปหน้าจอ ที เอ ที ไม่ได้แคปหน้าจอด้วยซ้ำอะถ่ายจากโทรศัพท์คนอื่นว่าดูอยู่อะแล้วก็ ส่งมาให้หนูว่าแอบดูเธออยู่นะจ๊ะอะไรอย่างงี้หนูก็แบบอุ้ยแล้วซื้อไหมพี่อะไรอย่างงี้ก็ถามเล่นๆใช่ปะแล้วหนูก็เพิ่งมาเห็นที่หลังอีกครั้งว่าเอ้าเขาอยู่ด้วยกันคือพี่มุกอะน่าจะถ่ายโทรศัพท์พี่ลีนะแล้วก็ส่งมาให้หนูดูอะไรอยู่นะหนูก็แบบ what the คือแบบงงมากจะมองหน้ากันติดไหมจนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บเออคืองั้นจริงๆอะ ต่อไปอยากเห็นเรือ ไฮเวย์มาเรารุ่นสี่ เราเรื่องสี่คือหมายความว่าไงจะให้หนูไปจะให้หนูไปจีบเด็กเหรอคะพี่ไม่เป็นไรนะพี่ยังชิดเป็นวงกลมเลยฟอรีนะออมเออทำถูกทำถูกพี่ลินก็มือถือพี่ลินนะไปใช่หนูก็แบบเออเพิ่งมารู้เดี๋ยว Japan Expo ก็ได้เจอกันหมด <laughs> ถ่ายรูปรวมดีไหมสามคน ใครอยู่ตรงกลางเขาขิงว่าอยู่กับพี่ลีนะใช่เขานั่งดูอยู่ด้วยกันเออหนูก็แบบ เลิกลัก วันนี้เหมือนเขินอะไรพี่มิงอุ้ยก็พี่มิงน่ารัก เขินทุกคนพี่เกดก็เขิน จุดจบคนเจ้าชู้เอาละสนุกละต่อจากนี้ อยากเห็นไฮเวย์กับผมอยู่ติดรู้สิอืมแกชอบคนที่มีอายุก็หาพี่ๆแถว นี้แหละไม่ถึงแถวนี้อะไรในเม้นต์น่ะเหรออุ้ยแรงอ่ะคือคุณว่าคนใน คนในไลฟ์ผมมีอายุเหรอเนี่ย ใครซ้ายใครขวาพี่อึ่งพี่ลีน่าเหรอเด็กแล้วรักมันไม่ได้เหรอ Japan Expo ขอรู้สามคนเลยนะเฮ้ยไม่อย่าคาดหวังอย่าคาดหวัง แค่นี้แหละรอปิ๊งอือหืออืม
เออ
ก็ตลกดี
ติดเป็นปะ
ก็ตลกดี ที เอ ที วันนี้รวมผู้สูงอายุเลย
ไม่สวยแน่เลย Runma ติดเป็นปะ
ไม่เป็น รวมผู้สูงอายุแน่เลย
เคยติดแค่ตอน
ปิ๊งมาได้โปรโมทปิ๊งมาจะจะ หนูเดินออกมาเลยแมนแมน เออแล้วก็จีบพี่เกดพี่มิงไหมโอ้ย อ๋อใช่ที่ไลฟ์วันนี้ก็ไลฟ์กับพี่เกดกับพี่มิงใช่ไหมหนูก็พูดในไลฟ์ว่าแบบว่าเฮ้ยรู้สึกตื่นเต้นหรือก่อนไลฟ์จำไม่ได้ ไม่รู้ว่าก่อนไลฟ์หรือว่าตรงไลฟ์นะพูดว่ารู้สึกตื่นเต้นได้รู้สึกได้ไลฟ์กับรุ่นพี่แบบรุ่นพี่ที่แปลว่าพี่จริงๆ ไม่รู้ไม่ได้กินข้าวอยู่หรอกินข้าวอยู่มั้ง
เออไม่ ไม่ได้เจอคนดูไม่เห็น
อืม
ไม่กินแล้วเหรอ
อันที่
ใครหนูอะเดี๋ยวลง
ไม่เจออ่ะอ้าวโอเคค่ะพี่เดี๋ยวหนูแอดไป
คิดอยู่ คือหนูนอนดึกมากอะคือแบบ
เออ
แล้วคือแบบ
ตอนนี้กี่โมงแล้วอีกแปดนาที <coughs> วันนี้น้อง
ไม่แล้ว
Runma น่ารักจังเลยครับเฮ้ยคือต้องเก่งขนาดไหนเนี่ยอ่านได้สนทนาธรรมกับพี่มามิงเปล่าไม่ใช่อยากดูอ่ะก็ เริ่มจากอืม ไม่อ่านอ่านไม่ขออันนี้อ่านไม่จบนะครับขอคอนเทนต์จนมาเห็นกับตาสามคนเฮ้ยน่าสนใจ พี่เกดน่ารักขึ้นทุกวันหวั่นไหวเลยครับทุกเขาน่ารักจริงและพี่ลินอะมาดูไลฟ์ด้วย
ว้ายแม่
อืม แต่ละคน เน้นคนมี <laughs> เก่งอ่านอ่านออกด้วย เอ้าแล้วผมเรียนภาษาไทยมา เรียนอยู่อ่ะ เลยไม่ได้เข้าไปดู โอ้ไม่เป็นไร ก็ตั้งใจเรียนทำถูกแล้ว เจอสาวๆเราชอบเสียอาการ นีนี่สนใจจะเล่น พับจี พี่เลยแนะนำให้ลองมาคุยกับ Runma หลิงหลิง <laughs> ได้เลย ถ้าเป็นเกมที่เคยเล่นก็แนะนำพี่ๆได้ หรือคอนเทนต์สี่คนปิงด้วย ถึงกับอ่านไม่จบ รักน้อง Runma ที่สุดเลยครับ <coughs> โอเค หมดเวลาการอ่านเม้น ใครเม้นต่อจากนี้คือไม่อ่านแล้วนะ หยอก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  เออ มีเรื่องอะไรเล่าอีก นั่นแหละ แล้ววันนี้ก็แบบไปตลาดมา ปกติกินแต่ไข่ไก่ใช่ปะ ไปตลาดมากับแพร ปกติแบบ กิน เออ คือช่วงนี้ชอบทำไข่กินแบบ ทำทุกเกือบทุกวันน่ะทุกคน แต่คือตลาดมันตลาดอะไรไม่รู้อะ คือไปตอนเย็นแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรขายแล้วใช่ไหม มีแต่พวกแบบ ไข่อะ ก็เลยซื้อไข่มา ไข่ ไข่ไก่กับไข่เป็ด แล้วดูเมนูที่ช่วงนี้หนูทำกิน อันนี้คือไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นสองฟอง ไม่สุกนิดนึงด้วยไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้คือทูน่าผัดกับผัก แล้วไม่ใส่อะไรเลย นอกจากสองอันนี้ อ๋อ แล้วก็เพิ่งมาใส่น้ำสลัดกิน อุ้ยขอบคุณค่ะสำหรับทองหยิบทองหยอด ได้เห็นชุดอาเมยังครับ ยัง แต่ว่า เอ้ย คือบอกได้ป่ะ เออ จริงๆแอบคิดเหมือนกันว่าแบบสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราไม่ควรพูดหรือเปล่าวะ เพราะว่ามันดูเหมือนแบบเราบอกเบื้องหลังการทำงานหรือว่าแบบ บอกยังไงมันไม่เซอร์ไพรส์ มันดูเหมือนแบบเราบอกทุกอย่างมันไม่เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย เออ เข้าใจป่ะ แต่ก็เออพูดไปแล้วเนาะว่าแบบ ยัง แต่ก็คิดว่ามันก็ไม่น่าแบบแปลกตาไปจากของเวอร์ญี่ปุ่นมากอะไรเงี้ย อะไรอย่างนั้นมั้ง ที่คิดเองนะ ที่คิดเอง แต่ว่าคือเราเนี้ย เฮ้ย พูดไม่ได้ คืออยากพูดมาก แต่คือแบบเป็นเรื่อง เออ แต่ว่าเป็นเรื่องที่แบบร้องไห้เลยอะ วันเนี้ย เออ แต่ร้องไห้ในแบบไม่ได้เศร้านะ คือแบบดีใจ อืม แล้วก็ยิ่งแบบสนทนาธรรมอีกก็แบบ เออ ก็เลยอยากมาไลฟ์คุยกับทุกคน อัดเสียงยังครับ ฮ่าฮ่า กินแต่ไข่จนน่าจะกลายเป็นไข่แล้ว
ฉันซื้อมาเพราะอยากให้มันยาวขึ้นแต่ฉันซื้อมาเท่าผมฉันเลย
อ้าวจบ ค่อยเก็บไว้เมาที่กันทีหลังได้ คือแบบเออใช่ถูก ผมต้องจดไว้ในสมุดเลยว่าผมจะมาเมาเรื่องนี้ ถ้าตอนที่แบบมันเมาได้แล้ว ฮัลโหล ได้เจอลีนาบ้างยัง โอ้ ยังค่ะพี่ แต่ว่าล่าสุดก็หนูตอบกลับ story ไปว่าเขาลง story คู่กับพี่มันมูใช่ไหมหนูก็ตอบกลับไปว่างอนมากค่ะ เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวก็ได้เจอแล้วเจอกันในโคอะไรอย่างนี้ เคยไปตลาดวโรรสยังครับ หนูเพิ่งไปมา บอกได้ไหม หนูเพิ่ง หนูเพิ่งไปมาแต่ไม่ใช่วันนี้นะ วันใกล้ๆวันนี้นี่แหละ เพิ่งไปมาแต่ว่าไปตอนกับกลางคืนมันก็เลยไม่ค่อยมีเลย วันนี้ได้ไปเลยไอทีไอทีเลยได้ครีมผิวซื้อด้วย ขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะ เดี๋ยวหนูต้องไปเตรียมตัวเล่นเกมกับพี่หน้า พี่หน้าเปิดไลฟ์ cast เกมแล้ว โอเคเลย เดี๋ยวจะไป add เกมชื่อเกมพี่ลิพี่พี่ลิพี่นีน่าก่อนนะ อืม บ้าพันกันเดี๋ยวก็จะ งอนไงคือเขาแบบว่า เขาแบบเขามีเรื่องใหม่แล้ว วันใกล้ๆเลยวันใกล้ๆวันนี้ ใช่ วันใกล้ๆวันนี้ เจอกันวันเสาร์จ้าได้เลย ใครมาวันเสาร์ก็เจอกันนะจ๊ะ นี่อาจจะเป็นไลฟ์สุดท้ายก่อนที่จะวันเด็กมั้ง ถ้าแบบไม่เกิดอาการอยากมาไลฟ์ก่อนอะนะ ปาบุยเจอกัน เออ นั่นแหละ ขอบคุณนะทุกคนคือ ขอบคุณที่ชอบเราในแบบที่เป็นเรา เล่นเกมอะไรกันเฮ้ยวันนี้ไปเล่นวันนี้เล่น พับจี ทุกคนไปดูได้ใน ช่อง คือรำคาญมือตัวเองเวลาจับผมแล้วแต่คือมันก็หยุดจับไม่ได้อะจะจับครั้งสุดท้ายในไลน์นี้โอเคเรียบร้อย ช่อง ช่องอะไร ซี จี เอ็ม เอ้ยไม่ใช่ช่อง สี่สิบแปด ที เอช Game Caster ค่ะไปดูได้ อืมขายได้ไหมไม่ซื้อ พี่โอ้ย อุ๊ยอันนี้แรงมากนะ พี่นะตั้ง พับจี ละเล่นตักจีอะไรนะ พับจีค่ะ พับจี เฮ้ยเออเพิ่งดู Squid Game จบเมื่อวาน เพิ่งดู Squid Game จบเมื่อวานเอง Squid Game สองอ่ะผมเข้าใจเลยนะเวลาใครพูดอะไร วันนี้พี่น่าเป็นหัวแกหัวหน้าแก๊งสินะใช่อะไรนะแก๊งโอ้ยแต่ละคนเนาะโกโกวาบ้างเฮ้ยเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคอนเทนต์โกโกวาใน TikTok รับประกันว่าหาเพราะหนูดูคลิปตัวเองหนูยังหาเลย ไปนะทุกคนไป cast เกมแล้วหนูไม่ได้ cast ค่ะหนูไปแจมพี่ นีน่า bye bye เจอกัน ตกใจชุดสวยอุ้ย พับกบกลผมเลยไหม สวัสดีครับมาทักทายคนน่ารักครับอุ้ยจะไปพอดีเลยค่ะพี่ bye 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 ไปแล้วไปเล่นเกมก่อนนะพี่น่าขอโทษแทนน้องนะเราไป bye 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 ship รันหน้าได้ปะ โอ้ยคือจะหาเรื่องให้ ship ตลอดเลยคนเราไปแล้ว ซีซั่นหนึ่งเหรอครับเฮ้ยมันไม่ยอมไปอะไม่ถึงหนูไม่ยอมไปซีซั่นหนึ่งเหรอครับหรือดูหมดแล้วหมดแล้วค่ะพี่แบบหนึ่งกับสองเลยแล้วก็กำลังจะรอดูสามอยากดูมากเราเจอกันวันเสาร์ได้เราเจอกันวันเสาร์จุ๊บๆ